บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินบัตรคนจนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้จ่ายอะไรบ้าง ล่าสุดนะคะ ครม.อนุมัติ สามจุดห้า พันล้านบาท เติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง เดือน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจน จำนวน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านราย ให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว สำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ดังนี้ วันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ วงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท ต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน วันที่ ยี่สิบ กันยายน โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจ ที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท สำหรับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ จะมีอยู่ สอง วงเงินนะคะ คือเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมและเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย สำหรับเงิน แปดร้อย บาทจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ สิบ ของเดือน และเงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทจะได้รับการโอนเงินเข้าทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ล่าสุดนะคะ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเฉลิมพล เพ็ญสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติอนุมัติงบกลาง เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ปี หกเจ็ด วงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท ให้กับกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ณ สิ้นเดือนกรกฎาคม หกเจ็ด วงเงินเหลืออยู่ หกพัน กว่าล้านบาท แต่กองทุนประชารัฐจะจ่ายทุกเดือนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท จึงเป็นการเติมเงินให้กับกองทุนให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายให้ถึงสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด